เนี่ยในหมู่บ้านกำลัง ขอให้พรให้หลาน
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะเจ้า วันนี้ก็เป็นวันดีนะเจ้า พอดีอันครบรอบวันเกิดของดร.ธนิก พอดีก็พ่อแม่ก็เลยอัน ได้ผูกข้อไม้ข้อมือลงไปต้วยนะเจ้า อันน้องวานีก็เป็นตึงน้องเป็นตึงเปิ้นนะเจ้า ไปไหนก็ไปต้วยกัน ไปไหนก็แอ่วกันอยู่ สามีก็เป็นเปิ้นกับสามี แต่วันนี้มาบ่ได้ <laughs> ไอหน่อยนึง ก็วันนี้ก็แม่ลันก็บ่มีสังเนาะ แม่ลันก็ขอให้ อวยพรให้ธนิกมีความสุข เจริญก้าวหน้าในชีวิตและการงาน ไปตางไหนก็มีคนรักคนชอบ เสริมอยู่ต่อไปนะ เจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เนาะ ตอนนี้ ณ ตอนนี้เพื่อได้สนุกสนานต่อนะ เดี๋ยวหน่อย ตอนนี้ขอบคุณใครหน่อยนึงนะครับ ป้อกับแม่อยู่ก็ได้ เอาป้อกับแม่ลุงแล้วนะครับ มอบไปที่ด็อกเตอร์นะครับ ได้ส่งต่อให้ก็ได้ไปทำบุญนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณเนาะ ขอยินดีนะครับ ยินดีก่อนนะครับ ตอนแรกก็ยินดีก่อนว่าที่ ตึงป้อหลวงหล้าเนาะ ตึง อบต. นะครับ ตึงอัน ผู้สูงอายุนะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมถึงอันญาติพี่น้องนะครับ บ้านเฮานะครับ ตึงย่าตังป้อก็ดี ตังแม่ก็ดีนะครับ ได้มารวมกันนะครับ แสดงความยินดีกับผมในวันนี้นะ ก็ขอปลาบปลื้มนะครับ ดีใจนะครับ ที่ว่าได้มาร่วมแสดงความยินดีกับในวันนี้นะครับ ก็จริงๆ แล้วผมก็ได้มีโอกาสนะครับ หลายอย่างที่ได้มาพัฒนานะครับ บ้านเฮานะครับ เอาความฮู้ เอาความสามารถของเฮานะครับ ที่มีอยู่เนาะ เฮียนทางด้านสถาปัตย์มานะครับ ก็อยากเอาความฮู้ตรงนี้แหละนะครับ มาจ้วยบ้านเฮาเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดโครงการที่ว่าผีพิพิธภัณฑ์เนาะ เฮือนผีลื้ออยู่ตัง ตึงตกตังดุงนะครับ ก็เลยว่าอีเฮ็ด อยากหื้อเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นนะครับ หื้อมัน ประสบความสำเร็จตามที่เฮาตั้งใจไว้กับหมู่ ทีมงานต่างๆ นะครับ ก็คิดว่าโปรเจกต์นี้ก็อยากให้มันดำเนินต่อไปนะครับ และในอนาคตภายหน้า ผมก็เอา <coughs> ความฮู้ความสามารถนะครับ รวมถึงทีมงานเนาะ ที่ตัง ม.พะเยาก็ดี ที่สามเนี่ยมาลงนะครับ ช่วยเหลือทางหมู่บ้านต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เป็นอาจารย์แล้วเนาะ อาจารย์เต็มโตแล้วที่มหาลัยพะเยานะครับ ก็อีได้บรรจุวันที่ 1 กุมภานี้นะครับ ตอนนี้ก็ประกาศ ขอบคุณครับ ก็ประกาศนะครับมาเรียบร้อยแล้ว คือบรรจุเริ่มทำงานนะครับ เป็นพนักงานมหาลัยนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ก็ยินดีจะนักครับ วันนี้ก็หันป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะครับ มาจ้วยเหลืองานกั๋นวันนี้เนาะ เตรียมเวทีสถานที่นะครับ เตรียมตกแต่งนะครับ พื้นที่ รวมถึงอาหารการกินต่างๆ ตี้เตรียมไว้ตังหลังนะครับ ก็ขอบคุณจะนักนะครับ ขอบคุณตี้ว่า <coughs> แต่ว่าเฮาได้มาหากั๋นพบปะกั๋นในวันนี้นะ เฮาก็ได้เอาความช่วยเหลือนะครับ ตึงแฮงก็ดี ตึงใจ๋ก็ดีนะครับ มาจ้วยเหลือกั๋นนะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกยินดีจะนัก รู้สึกปลาบปลื้มใจ๋จะนักนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ตี้มาร่วมแสดงกับผมในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณจะนักนะครับ ขอบคุณครับ
น่าจะประมาณนี้ครับ